ใช้หนี้ใช้สินเพิ่น
โดย
ทางเจ้าก็ได้ พี่น้องเอ้ยทางบ่าวพรก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรนหาอะไรแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไร
แม่นเนาะ
อืม พอให้ ลูก ใหญ่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อยู่กับบ่ได้เห็นหยังเนาะบ่มีเงินบ่มีคำคือว่า
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่บ่มีฮอดเวียกสิเฮ็ดซ้ำ
แม่น อยู่ก็อยู่ละล่านี่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องดิ้นรนไปหานั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องสู้ต้อง สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เฮากลับมา นาน้องหนิงหรือว่านาบ่าวพรอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ได้เดินทาง เข้ามาช่วง บ่ายๆโมงนี่แหละพี่น้องเลยเนาะก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นเพราะว่าทางเฮาก็บ่ได้เข้ามาทางโดนเลยล่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาช่วงบ่ายๆนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ อยู่ไร่อยู่นาหมดทุกคนอยู่มั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไปชมน้ำกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวพร วันนี้ก็สิได้มาอัปเดตบ่าวพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะทาง เอฟ ซี นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทาง เอฟ ซี ก็ถามมา หลายคนอยู่พี่น้องเลยเนาะ เราก็สิได้ มาหาทางบ่าวพรนั่นแหละเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นานั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ได้ผู้ เพิ่นกำลังมาพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยเนาะบ่สักเสียเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มา พบมาพ้อกันพ่อแม่พี่น้อง เนาะกับบ่าวพรโดย ป้าสบายดี
โดยสบายดี
อันนี้บ่าววีบ่นี่
โดย
โอ
บ่าว้วี Channel พ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้บ่าววี Channel คนติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
โดย
โอ้ใกล้สิผ่านแล้วเนาะ
ครับว่าใกล้ก็บ่ใกล้ปานใด
<laughs> พอใกล้กันยังไกลอยู่เนาะ
ก็ยังได้อยู่
เนาะฝาก เอฟ ซี ไปติดตามเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าววี Channel เนาะ ช่องใหม่เนาะ
ช่องใหม่เปิด
โอ้เปิด
ใหม่ก็ใหม่ปานใดได้เป็นเดือนสองเดือนนะจักบ่บ่อยคนตาม้ยังบ่ฮอดพันอยู่
โอ อืมสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย
โดย
ฝากให้ เอฟ ซี ติดตามเพิ่นเนาะต่อไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางช่องบ่าววี Channel ช่องเพิ่นน่ะ
โดย
ชื่อช่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ะกะเฮามื้อนี้เฮาก็มาหาไผนี่
หาบ่าวพรเพิ่น
บ่ มาหาบ่าวพรเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาได้เนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่ไร่อยู่นาอยู่
อืมเด้อเด้อไปสิเข้าพร้อมกันเลยเนาะ
ครับผมกันเด้อ
เออบ่จักซาเสียเวลาไปไปเบิ่งทางบ่าวพรเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาฮอด
ทางไร่ทางนาของ
บ่ทางไร่ทางนาบ่าวพรพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าวพรเนาะ
มาเรียได้มีโอกาสเข้ามาหาเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาได้ยินข่าวว่า
โดย
เพิ่นสิไปทำงานแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่าวพร
โดย โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
อืม
เด้อ
อันนี้นะสิไปเฮิงบ่ได้แหละทำงาน
ว่าสิไปมื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นเนาะ
โดย
ไป พอสมควร อันไวพอสมควรเนาะ
โดยก็อยากให้มันไปไวๆอยู่
แม่น อืม
อยู่กับบ่มีเงินซื้อข้าวซื้อนมให้ลูก
อืมอยู่โอ้
ได้เวียกเฮ็ดงานทำน่ะบ่คือว่าว่าสิลงไปมื้ออื่น
ได้แล้ว ได้แล้วงาน
อืมในเวียก ทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปบัดนี้ดนพอแล้วเนาะสิได้ขึ้นมามีเงินมีคำพอแหละ
ก็ว่าลนมันแล้วสิขึ้นมา
อื ม ทางบ่พรเพิ่นสิได้ไปทำงานให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงไปและบิดหนี้บิดหยังได้เงิน
อ๋อ
แล้วสิขึ้นมา
วิทย์นี้วิทย์ชินเพิ่นพอแล้วเนาะอืมแม่นแม่นแม่น
โดย
กะ เฮาลงนี่กะนำบัตรขาวเนาะ
โดย
อืมทางบ่พรเพิ่นก็ลงนำบัตรขาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไปกะพุ่นแหละ มีเงินมีคำก็สิ ขึ้นมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นมาเฮ็ดบัตรสปอร์ตเนาะ
โดย
แม่น
ยังไป
ยังไปใหม่
เฮาเที่ยวไปมาก็ง่ายเนาะ
แม่นอันนี้ก็ไปถือว่า
โดย
แบบเพิ่นก็สิไปเยี่ยมญาติเพิ่นนำหั้นแหละเนาะกับบัตรขาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ประมาณนั่นแหละไป ทางว่าพรก็ได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำหรือว่าเจ้านะมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินข้าวนะ
กินปลา
กินปลาเอาในน้องนี่
บ่เพิ่นชื่อมาแต่ซิโน
อ๋อไปไปชิโนนะ
เขาเอื้อยนะเอื้อยกับน้องหนิงไป
อืม ไปชิโน
โดย
นอนนาบ่เจ้า
นอนเฮือน
นอนเฮือนไผจะนอนนา
พ่อนอนหน้าผู้เดียว
อ๋อ
แต่เมียเสียแล้วนอนหน้าเทื่อเดียว
บ่ได้ก็
อืม
สู่อยากนอนปานใดเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่เก่าอยู่ก็อยู่กับเมียเนาะ
โดย
อยู่ไร่อยู่นาก็
จะนอนเฮือนอะไรมัน ทางลูกได้จ้ะ
ให้แม่เบิ่ง
เป็นยังไงแข็งแรงอยู่บ่เนี่ยนะจ้ะ
โดยแข็งแรงอยู่
โอ้กินข้าวเก่งอยู่
โดย
อืมต้องป้าให้แม่เบิ้ง
โดย
กับเอื้อยนั่นแหละเนาะ
โดย
ดูแลช่วยกัน แต่เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้ห้องหรอกว่าผม
บ่ได้ให้
อืมกินอิ่มแล้วก็นอนเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กินอิ่มแล้วก็นอนพี่น้องตามภาษาเด็กน้อยกำลังกินข้าว น้ำหาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละเนาะใช้หนี้ใช้สินเพิ่น
โดย
ทางเจ้าก็ได้ เจ้าไงทางบ่าวพรก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรนหาอะไรแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไร
แม่นเนาะ
อืม พอให้ ลูก ใหญ่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อยู่ก็บ่ได้เห็นหยังเนาะบ่มีเงินบ่มีคำคือว่า
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่บ่มีฮอดเวียกสิเฮ็ดซ้ำ
แม่น อยู่ก็อยู่ล้าๆนี่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องดิ้นรนไปหานั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องสู้ต้องอดทนเอา
โดย
อืมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลย ไปก็ให้ได้เงินได้คำมา พอได้เลี้ยงลูกหาใหญ่นี่แหละเฮ็ดได้ได ไปหลายคนอยู่บ่ไปนะ
สามสี่คน
โอ้สามสี่คน
ลงไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวเลย
อยู่หมู่เดียวกัน
อ๋อก็ดีแล้วอยู่ในวันเดียวเนาะอืม
มันก็ อืมเนาะ ก็สิบ่อยากมาง่ายมีหมู่มีคู่เนาะ
อืมมีหมู่มีคู่
อยู่นำกัน มันก็ ม่วนไปอีกแบบหนึงนะบ่าวบอยเอ้ย
คนโต แม่น วัยรุ่นคือกัน วัยรุ่นว่าหรือว่าเพิ่นมีเมียนำแน่
เพิ่นมีครอบครัวแล้วผู้หนึ่ง
อ๋อคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว
โดย
อืมแต่ว่าไปแต่เพิ่น
ไปนำกัน
ไปกับเมียเพิ่นว่า
โดย
อ๋อ
ไปกับเมียเพิ่น ก็สิลงพร้อมกันกับน้องนี่แหละ
อืม ร่วมกันพี่น้องเลย
อยู่งานสวนมะนาวบ่
จะมักนาวคือกัน
คักเด้อเนาะงานสวนเนาะ
อืม แม่น
เอาอยู่ชีวิตแบบธรรมชาติแน่เนาะบ่าวบอย
แม่น ก็เคยเฮ็ดอยู่แล้วว่าสวนมะนาวก็ได้
เคยเคยไปเฮ็ดกับเมียเทื่อหนึ่ง
อืมเคยไปเฮ็ด ไหนนี่ก็ยังคิดหลายอยู่ว่าก็คิดหลายอยู่แล้วเนาะ
ก็ยังคิดอยู่
อืมเพราะว่าเฮาก็สิ ได้ไปจากลูกจากเต้าเฮานี่แหละ ก็ เป็นกำลังใจให้อะไรให้มันเพิ่นใหญ่เฮ็ดได้ได้จะบ่ไปเฮาก็บ่ได้
โดย
มันต้องจำเป็นต้องไปมาหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่น ช่วงนี้เฮาก็บ่มีเงินบ่มีคำ เงินคำได้จ้ะ ไปยืม
หายืมเอา
ไปยืมเอาก่อนบ่
โดยยืมเอา
โอ้ ทางบ่พรก็ยืมก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนี้ตัวนั้นก็ยังใช้บ่หมดเนาะ
โดยยัง
โอ้ เพิ่นก็ยังบ่หนี้สินก็ยังบ่วิด
ก็ว่าลงไทยพู้นแหละได้ลงไทยได้งานเฮ็ดงาน หลายเดือนสิค่อยส่งขึ้นมาให้เพิ่นแหน่
อืม ทยอยใช้เนาะ
โดย
เทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเอ้ย ทยอยใช้เอาเฮ็ดในไหนแหละ บ่มีสู้เอาอะไรทำงานก็ตั้งใจทำเลย
โดย
เอาก็บ่ต้องคิดหยังหลาย อะไรก็แล้วเอาใจใส่กับงานคิดว่าเออ มีเงินซื้อข้าวให้ลูกเขากับพอผากผากเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
โดย
ตั้งใจเก็บเงินนี่แหละ
พอได้ซื้อได้จ่ายเนาะ
บ่ได้ซื้อได้จ่ายเฮ็ดได้ไดจ้ะ มาทางพ่อทางแม่เฮากับเพิ่นก็บ่มีคือกันเพิ่นก็บ่ได้หาคือกันก็เจ้าผู้ไปก็ต้องตั้งใจนั่นแหละเก็บเงินเก็บคำเพื่ออนาคตลูกเฮาข้างหน้าส่งให้พ่อให้แม่เลี้ยงลูกทานี่แหละ
โดย
ลงไปน้ำบัตรข่าวนี่ก็สิบ่ได้ขึ้นมาง่ายปานใดเนาะบ่พร
โดย
เพราะว่ามันไปมายากแน่เนาะบ่บ่อย
อืม ไปทนเอาสู้ ดิ้นรนเอาอะไรคนเฮาบ่มีเนาะคือว่าเนี่ย ความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผ ต้องดิ้นรนทุกคน ติดหนี้ติดสินเพิ่น ก็หลาย ติดตัวนั้นหมื่นกว่าบัดมาตัวนี้อีกเด้
เพิ่นยืมนำเพิ่นได้ก็สิเอานำเพิ่นประมาณ สามสี่พัน นี่แหละ
อืมพอได้
บ่ได้จ้างค่ารถลง
โดย
ไปยืมแล้วบ่ได้แล้วบ่
ยังว่ามื้อแลงสิชวน
ไปเว้าน้ำเพิ่น
โดยให้แม่ไปเว้านำเพิ่น
อืม ยืมน้ำพี่น้องบ่
ยืมนำอ้ายน้องเพิ่นบ่ให้ก็หายืมนำผู้ใหม่
อ๋อ อืมไปเว้าน้ำเพิ่น เพิ่นเพิ่นออกดอกบ่เฮายืมนี่หรือว่าแนวใด
คันเอานำอ้ายน้องเพิ่นบ่คือสิบ่ออกดอก
อืมคันเอาน้ำ
ช่วยกันเนาะ
โดย
ถ้าเอาน้ำคนอื่นนี่เพิ่นสิออกดอกแล้วเนาะ
ออกโลกแล้วบ่
โดย
พันหนึ่ง
พันเท่าใด
เดือน เดือนละเท่าไหร่นะจักแล้วผมบ่จักเดือนนะบ่
พันหนึ่งนี่เพิ่นสิเอา เดือน เดือนหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งบ่เนาะ ประมาณนี้เนาะหลอกมันเนาะ
อืม
พันหนึ่ง
น่าน่าจะละ
ถ้าจะเอาฮอดหมื่นนี่ก็เดือนหนึ่งก็ ใช้เพิ่นหมื่นเอ็ดเนาะประมาณนี้เนาะ
อืมแม่น
น้ำพี่น้ำน้องเพิ่นก็สิบ่ออกดอก
อืม แล้วแต่เฮาอยากให้เพิ่นอันนี้เนาะน้ำพี่น้ำน้องก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮาสิคิดเห็นว่า
โดย
เฮาได้เฮาก็ให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
อืม คอยทยอยใช้ไปนำเนาะ
แล้วแต่เฮาจะมี
โดย
ถ้าเอา สี่พัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เลยเนาะบัด กลัวได้อเฮ้ย ที่ติดหนี้ค่าเห็นบุญนำเมียเพิ่นนี่ก็หมื่นกว่าผมว่า
หมื่นสอง
หมื่นสอง
อืม
ที่นี่งัว
นี่งัวบัตร
เนาะ
บัตรไปยืมอีกบัดนี้ก็เพิ่นบ่พอว่าสิเอาจัก สี่พัน พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะลงไปแล้วก็ได้
โดย
ก็เป็น หมื่นหกพัน แล้ว
สี่พันมันก็พอได้แต่ค่ารถนะเจ้า <laughs> เนาะบ่าวพร
โดยแม่น
ค่ารถค่ากินข้าวก็ได้ค่าข้าวกันนะ
อืม พอฮอดอยู่บ่สี่พันนี่ฮอดอยู่บ่บ่าวพร
ฮอดอยู่ก็ฮอดอยู่สี่พัน
อืมก็สิเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆ
โดย
ก็เหลือดำพันดำใดนี่แหละก็สิเหลือ เหลืออยู่ดอก
เราลงไปอยู่สวนก็ ซื้อแต่ข้าวแน่นะกินเฮาหาเอาเนาะ
โดยเฮาหาเอง
ซื้อข้าว
หาใส่กับใส่นกมาเลย
เออ มีหลายอยู่อยู่สวน
อืม
นกหนูนะ
หากินง่ายอยู่อยู่สวน
หมูปูปิ้ง
มีแต่ซื้อข้าวเท่านั้นแหละ
อืมซื้อข้าวกิน
ของอยู่ของกินหาหาก้านหาเยื่องเอา
อืม พอได้การในเงื้อเนืองกินปูกินปลาไปก่อนนั่นแหละ
โดย
เพราะว่าในสวนบางสวนก็เพิ่นบ่ให้กินเด้เนาะปลา
เพิ่นบ่ให้กินปลา
อืม
ต้องไปหาข้างนอก
อืม
ปลาเพิ่นเลี้ยงเด้เนาะ
โดย
ปลาเพิ่นเลี้ยงเพิ่น <laughs> บ่อยากให้กินบ่ได้บางเทื่อก็
เพิ่นสิหวงเพิ่นเลี้ยง
หัวปัญหา
บางชวนก็กินได้ได้บ่บ่อย
แม่น
บางชวนนี่ก็บ่ช่ำปลานี่กินไปได้เลย
บางส่วนเพิ่นก็ให้กิน
บางคนจนเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้เอาเอากลับบ้านก็มีวะ
อืม
ถ้าอยู่ทางนอกเพิ่นให้กินมันอยู่ในคลองแอน
เออว่ะ
อืม
ข้างนอก
ไฟก็ ตั้งใจเอาเลยแหละให้สู้เอานี่แหละ
โดย
เป็นพอได้เงินได้คำ พี่น้องเลย
โอเค
เนาะกำลังว่าพอฮอตตอนไหนฮอตไปไปหาปูหาปลาเนาะ
แม่นเนาะ
อืม <laughs> ชวนเห็นงานสวนกันแบบนี้แหละ เราก็เคยไปอยู่เคยเห็นเวียกอยู่ก็อยู่ดนอยู่เนาะอยู่ตะกี้กันเลย
โดนอยู่
ก็พอ พออยู่ได้เนาะอยู่งานสวนก็ได้ อยู่เท่าแก่นี่เป็นคน ไทยโดยตรงบ่หรือว่าคน
คนไทยโดยตรงเลย
อีสาน
คนไทย
อ๋อ ไทย เจอบางนาวเพิ่นเพิ่นเก็บแล้วบ่บางนาวหรือว่าปลูกใหม่หรือว่าไหนๆโอ
เก็บแล้ว เพิ่น้ถ้าลงเพิ่นอยากให้ลงไปไวๆอยู่
โอ
ลงไปนี่ก็ได้เก็บหมากเลย
้
โดยเก็บเงาเมา
อืมเพิ่นบ่มีคนงานบ่หรือว่าไหน
เก็บเมาบ่
มี เก็บเมา
โอ้มันก็รายได้ดีอยู่เลยเฮ็ดเมานี่บ่บ่เอ้ย
ๆเหมาเงินวันต่างหากบ่
บ่คันเฮ็ดเมาก็เงินบันก็บ่ได้
อ๋อ ถ้าวันหนึ่งเพิ่นจ้างวันเท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาทนี่นะ
สองร้อยกว่าบาท
โดย
กินอยู่เฮาอยู่น้ำเพิ่นเนาะแต่ว่าเฮาซื้อกับข้าวก็
อยู่นำเพิ่น โดยมีแต่เราซื้อข้าวกินเอง
อืมก็ได้อยู่พี่น้องก็เฮาประหยัดดีได้มันยังได้หรือว่ามันก็ต้องประหยัดดี
น้ำไผอยู่นำเพิ่น
เดือนหนึ่งก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่แล้ว
โดย
เล็กๆน้อยๆนี่นะก็ถือว่าบ่หลายปานใดพี่น้องก็ เก็บเอารายเดือนเท่าไหร่โฮมกัน
โดย
พี่น้องเนาะทางหมอพรก็ได้พี่น้อง รายเดือนเนาะโฮมกันเพราะว่าพอได้เงินมาเลี้ยงลูก ไม่ได้แน่
เฮาได้เฮ็ดงานคุมื้อบ่เฮ็ดเมากะ
เงิน
เท่าเฮ็ดเมาเท่าเก็บมะนาวเบิดพู้นแหละ
โอ้ลางเทื่อ ลางเทื่อเก็บมังนาวเบิดนี่เพิ่นให้เฮ็ดได้บ้านบัดนี้บ่
โดย
อ๋อเนาะ ที่ว่าเก็บมังนาวเบิดแต่ให้นอนพักผ่อนอยู่ละหลาย <laughs> โอ้ยมันมีเงินกินแน่เนาะบ่บ่อย
แม่น
ในสวนเพิ่นมีหลายอย่าง
ถ้าเก็บ โอ
เฮ็ดอันหนึ่งแล้วก็ยังอัน
้
อืมเนาะวันยามเป็นหมากได้เฮ็ดเมาเนาะ
หนึ่ง โดย
เหมานี่เขาให้เบ็ดไปเป็นเข่งบ่หรือว่าเป็นลูก
เฮ็ดเป็นเข่งนี่นะ
โอ้เป็นเข่ง
จักเข่งเท่าใดแต่ น้องอยู่สวนกับเมียแต่กี้เพิ่นให้เข่งละร้อย
โอ้แต่คู่มืออ่ะ
เมาว่าจนเจ้าเฮ็ดตะกี้น่ะเก่ง
โดยเข่งละร้อยมันเป็นบางบ่อนลางเทื่อก็หกสิบบาทลางเทื่อ
อืม อืม
ว่าลางเทื่อเฮาเก็บมื้อหนึ่งมันก็ได้สี่ห้าเข่งพุ่นแหละเนาะ
แล้วจะเค้กเนี่ยประมาณมื้อหนึ่งสมมติว่าเขาเหมาแบบเต็มที่อะนะ
ได้ ถ้า ถ้าลงเคยลงกับเมียแต่กี้ได้อยู่สองคนได้อยู่พันปลายแต่ละมื้อ
อืมแต่ละมื้อบ่
มื้อหนึ่งอะบ่
โดยพันสองพันสามนี่ได้อยู่
สม
โอ้ถือว่าได้หลาย
สมมติว่าคนเดียวนะอะสมมติว่าคนเดียวคนเดียวนะ
ถ้าคนเดียวนี่ก็ได้อยู่วังเจ็ดแปดเข่ง
เจ็ดแปดเข่ง
โดยถ้า ถ้าเป็นเข่งละร้อย
เจ็ดแปดร้อยครับ คนเดียวพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าได้อยู่
ให้รายได้ดีอยู่เด้เนาะบ่บ่อย
อืม ถ้าเฮ็ดเป็นงานเหมา มันสิได้อยู่เฮาก็เฮาอยากได้หลายเฮาก็ต้องเก็บหลายเนาะ
โดย
คือว่าถ้าว่า เป็นงานรายวันมันก็แบบธรรมดา เหมามันก็ในใดมันก็ได้อยู่แล้ว แต่มันก็บ่ได้เหมาตลอดดอกเนาะ
โดย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่หรือว่าแนวใดนี่แหละ
แม่นเทื่ออาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็หมดเผื่อบางนาวสิใหญ่อีก
โดย
เผื่อมันสิสุกเผื่อมันสิอันนั้นพี่น้องมันก็ต้องได้ใช้เวลา เพราะว่าเคยอยู่อยู่บ่สวนที่เจ้าสิไปของมือนี่หรือว่าบ่เคยอยู่
ยังบ่เคย
บ่เคย แต่ว่าสวน
เคยไปจักเทื่อเนาะ
แถวเขตใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะ
โดย
เมื่อก่อนก็เลยอืม
ตอนนี้มีคนบ้านเฮาอยู่อยู่บ่
คนบ้านเฮาหลายอยู่
เอออยู่สวนน่ะติ
โดย
ม่วนนะจ้ะบัดนี้ไป
อืม
หลายคนแซวๆ ยันบ่อยากมาเยี่ยมลูกอยู่บ่พอ
ได้เงินก็เพิ่นได้สิมา
อืมเดี๋ยวมาเยี่ยมเพิ่น เกิดพอดีแลเจ้ามาวันนี้ก็ลูกก็ใหญ่แล้วบัด
ประมาณ ปีหนึ่งเนาะ
ยันแต่เพิ่นบ่เอิ้นพ่อยามมัน
โอ้เออเดี๋ยวนั่นแหละก็ให้
เออบ่เอิ้นได้คำเจ้าบ่บอก
แม่นนะกัน
เพิ่นบ่ฮู้นะยังน้อยซั่นนี่
เออ ก็ให้เพิ่นบอกกันแหล้วเนาะ
เอ้าอีกแล้ว สิได้จบคลิปเด้อเด้อข้อย
ไปเห็นงานสวนกับ หลายคนอยู่กับมวลอยู่น้ำกันบ่ไปน้ำกัน
โดย
อยู่งานบ่อนเดียวกันสวนเดียวกันบ่หรือว่าคนละ
เพิ่นเพิ่นมีครอบครัวหั่นเพิ่นไปสวนต่างหาก
อ๋อแต่
อยู่ใกล้กัน
แต่ว่าชวนใกล้ๆกัน
โดย
อืม กินข้าวกินหยังก็นำกันนั่นแหละเนาะ
โดย
อืม เอาพรอยากกินข้าวกินหยังก็ไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อน้องเพิ่นก็มีแต่เอื้อน้องมีแต่เอื้อยมีแต่อ้ายแหละเนาะ
เอื้อน้องโดย
มีแต่น้าบ่าวน้าสาวไปนำกันพี่น้องเอ้ยลูกลูกน้าบ่าวลูกน้าสาวเนาะ
โดย
บัดเจ้าเอิ้นเขาได้สัก
ก็เอิ้นชื่อเพิ่น
โอ้เอิ้นชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นหลาน
เพิ่นเป็นด่าน โดย ผู้มีครอบครัวหั่นเพิ่นสิเพิ่นสิชวนพาลูกเพิ่นเอิ้นข้อยว่าลุง
อืม โอ้แม่นรู้จะเป็นผู้ใหญ่กว่าว่านั้นก็เอิ้นลุง
โดย
ว่าแหละ
ผู้เป็นด่านก็เอิ้นข้อยเป็นอ้าย
พี่น้อง อืม เอิ้นเป็นอ้ายเป็นน้องกัน
โดย
ว่าอะไรพี่น้องตั้งใจทำงานให้ไปก็ได้เฮ็ดได้แหละ ก็อยาก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮานี่แหละอยากให้มันใหญ่แหละพอได้ว่า
โดย
ได้อยู่ได้กินน้ำหมูอะไรเนาะก็พอได้ว่าหาเงินใช้หนี้ใช้สินเขาพี่น้องไอ้ทางบ่พอนี่ก็ได้
โดย โดย
ต้องจำเป็นเฮาก็บ่อยากไปจากลูกดอกเนาะแต่ว่ามันบ่มี
โดย
ความมันบ่มีนี่แหละพี่น้องไอ้ความมันทุกข์มันยากแหละบ่ว่าไผ หาเงิน พอได้มาใช้หนี้ใช้สินสิไปก็ต้องได้ยืมเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย ก็น่าสงสารอยู่ พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่มีเนาะทาง ทาง เอฟ ซี ก็พูดถึงหลายอยู่แต่ว่าหักเงียบ ก็ว่าอยากให้บ่าวพรเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แต่ว่ามันบ่มีมันจ้ออะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฝ้าไปกระทันหันแน่ ก็ นี่แหละก็ยังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นหลายทางบ่าวพรนี่แหละ
โดย
ก็หาเงินมาใช้เพิ่นแทนเพิ่นนั่นแหละเอาของเพิ่นมาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สู้ต่อไปนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ หาเงินพอได้เลี้ยงลูกเพิ่นแต่ว่าซื้อนมซื้อหยังคู่มือก็ลูกก็กินเก่งอยู่แล้ววะ
กินเก่งเดี๋ยวนี้
อืม กินเก่งแต่ว่า แบบบ่พอพุ่นแหละเนาะ
โดย
นมกล่องหนึ่งนี่ก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ถึงนมถึงข้าวมีแต่ซื้อทุกอย่างพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ดิ้นรนหามันก็บ่ได้คือว่าแหละ เรื่องเงินเรื่องคำมันก็อยู่ก็อยู่ละล่าเนาะมันก็บ่มีแนวเฮ็ดบ้านเฮาก็ได้
โดยบ่มีแนวเฮ็ด
ปลูกผักปลูกหญ้าก็พอแต่ได้กิน บ่พอสิได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย การลูก เฮาปลูกเล็กๆน้อยๆคือว่านั่นแหละทางบ่พรก็สู้ไปเป็นกำลังใจให้ก็บ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย
เอาเพราะว่าเฮาต้องสู้เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮาแหละ พอให้แข็งแรงให้มันใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากกินฮอดเฮาก็โทรมาหาเนาะ
โดย
อืม กินฮอดเฮาก็โทรมาหาทางบ่าวพรก็ได้ ก็โทรศัพท์ก็ยังบ่มีอยู่ว่ะ
บ่มี
ต้องไปพุ่นหาเงินหาคำเฮาก็ยังซื้อเอาเนาะ
โดยโทรคันไปก็ต้องยืมนำหลานโทรหา
อ๋อยืมมาอยู่กับหลานโทรหาก่อนก็คิดฮอดลูกก็ได้เนาะ
น้องให้ โดย
ก็ชามเฮามีเงินพุ่นแหละ
พู้นแหละบิดหนี้ บิดหนี้เพิ่นพู้นแหละจึงสิหาเงินเก็บซื้อเอา
อ๋อวิทย์นี้วิทย์ศิลป์ คือว่าและเฮาต้องรับผิดชอบทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอาของเพิ่นมากะ ต้องรับผิดชอบเพิ่นต้องหาเงินใช้หนี้ดิ้นรนหาอะไรสู้ๆ
โดย
ทางเฮาก็สิเป็นกำลังใจให้
โดย
แนวใดก็ได้ให้บอกพรสู้ๆนั่นแหละเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่ เนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเพิ่นก็ช่วยได้พี่น้องไอ้ช่วยทางลูกเพิ่นกันแหละ ถ้าเทิงเพิ่นบ่ได้อยู่ก็ได้ช่วยซื้อนมซื้อจูช่วยลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องไอ้
โดย
ว่าแนวใดก็ได้เนาะแล้วแต่ น้ำใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พ่อป้าลุงลุงเอาอานั่นแหละที่เห็นคลิปบ่าวบอยลงไปแล้วอยากช่วยเหลือ บ่ได้ช่วยเหลือบ่พร้อมก็ช่วยเหลือลูกเพิ่นก็ชำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอยากช่วยก็ยังช่วยได้คือเก่าเนาะบ่พรเนาะ
โดย
อืมหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าหยังก็แล้วแต่ ของอยู่เขา กินให้ลูกให้เต้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องไอ้นม หยังก็ตอนนี้เพิ่นก็ สิไปกรุงเทพแล้วก็สิหาเงิน ซื้อนมซื้อหยังใช้หนี้ใช้สินเขานั่นแหละทางบ่พรก็ได้
โดย
ก็อยากให้สู้ๆนั่นแหละทางเจ้าก็ได้ ไปทำงานก็ตั้งใจทำงานแหละพอได้เงิน
โดย
อืมเฮาก็ คิดแน่บ่ให้คิดก็คิดอยู่ก็ เอาโตหาเงินเป็นใหญ่กว่าเพราะว่าเฮาสิหามาเลี้ยงลูกเฮาก็ให้คิดก็ปล่อยวางนำแน่ ให้สบายใจนี่แหละให้เข้มแข็ง เฮาก็เป็นกำลังใจให้ตลอด อ่ะทางเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาโอ้มาลมกับบ่าวพรก็โดนพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิ อำลาพาจากพี่น้องเนาะ พบพ่อกับ อีพีใหม่เนาะถ้าว่าบ่าวพร ลงไปแล้วก็สิให้เข้ามาเยี่ยมมายามลูกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ โดนๆสิได้มาที่หนึ่งนั่นแหละ ก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่แล้ว ถ้าไปบัดนี้บ่าวพรก็ไปดนอยู่แล้วเนาะก็หลาย ปีสองปีพุ่นเลยเนาะ
โดย
ถ้ามีอยู่ดีมีแฮงเนาะว่าอย่างชั้นเสีย
โดย โดย
อืม ก็จะได้ขึ้นมาเยี่ยมมายามลูกอีกทีหนึง อ่ะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่พร
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีดอย เนาะพ่อแม่พี่น้อง กะทางบ่าวพรก็สิได้ไปกรุงเทพอำลาพระจาก เอฟ ซี กันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า หาเงินใช้หนี้ใช้สินเพิ่นเพิ่นก็ นี่แหละเฮ็ดบุญแจกนำเมียเพิ่นก็หมดหลายพี่น้องเงินคำก็บ่มี คือว่าอะไรพี่น้องเนาะ ทาง เอฟ ซี ก็ได้ ถ้าอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทาง เอฟ ซี หรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านใด อยากโออยากลมก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กับบ่าวบอยนี่แหละสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่อยากแพงอ่ะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็สิ จบคลิปลงเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย